อะ แต่ครูก็มาดูนะเออครูก็ทำคลิปวิดีโอลงไปตั้งเยอะแล้วครูก็ผ่านมาได้ละครูอะนะ แบบนี้กันแหละเวลาเวลามี เอ่อมีก้อนหินอะมีก้อนหินเข้ามาค่ะปลูกส้มบ้างเลี้ยงโคบ้างนะคะ ต้องไปช่วยเพื่อนทำงานค่ะไปช่วยเพื่อนทำงาน เรื่อยๆค่ะถ้าช้าก็โฆษณาก็วิ่งช้า อืม พอ พอเธอบอกใช่ไหมพอเธอบอกปุ๊บ ครูก็ ใช้ตัวกรองเหมือนที่เธอว่าแล้วเพียแฟนคลับเยอะ ยังค่ะติด ติดเหลืองหรือว่ายังไงคะ น้องภูนผ่านแล้วค่ะน่ารักมากเลยนะคะผักบุ้งท้องอ่าอยู่ กำลังท้องน้องผักบุ้งนะคะ ไปซ้อมที่เมืองทองธานีอ่ะรูปใช่ไหมคะแล้วครูก็ไปไปไปหาหมอ แล้วก็มันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็ค้าง ค้าง story ครูก็เป็นสีเทาแล้วก็มีเครื่องหมายนะคะเพราะว่าน้องทัศนีเนี่ย เป็นคนถ้าคนใต้บอกยังตังค่ะ <laughs> ยังตังมา ลงยี่สิบสามวิครูไปเจอแล้วหลายคน ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม กว่า ครูโชคดีมีกัลยาณมิตรที่น่ารักค่ะ เพิ่งกลับจากตลาด เดี๋ยวเราจะไปสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำอีก <laughs> ครูก็เลยไม่พูดอะไรกันเลยค่ะสองคนนะแล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะ ครูหมดภาระเรื่องโรงเรียนไปแล้วค่ะตอนอยู่ที่โรงเรียนก็เหมือนอยู่ในกรอบค่ะหนูเข้าทุกวันเลย จับพาทำอะไรกินข้าวมั่งเมื่อกี้กินข้าวกับ <laughs> เลยค่ะแล้วก็มาไลฟ์สดนะคะ มาไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงต้องให้ได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้อาเปียกไปชะอวดนะคะไป เอ่อ story ที่เป็นเอ่อ ที่เป็นคลิปวิดีโออ่ะสิบนาทีสิบวินาทีไอ้เมื่อเช้าอ่ะตื่นมาลง story แล้วแต่ไม่พออ่ะ เพราะว่าวันก่อนครูไปลบ เนื่องจากครูเนี่ยไป ใช้กล้อง วันนี้เพื่อนๆก็มีธุระวันนี้วันอะไรคะวันพุธ Wednesday Wednesday นะคะ Today is Wednesday นะคะเก่งมากเลยนะคะเขาเก็บเก่งมาก กูรูได้ไหมน้องนางกูรูได้ไหมอ่าน้องทัศนีนะคะเพราะน้องทัศนี <laughs> ไปเก็บไข่ ครูเนี่ยไปดูน้องพูนพูนจับปลาบ้างนะคะ กล้วยที่บ้านน้องพูนพูนอ่ะตอนนี้ไม่มีสมาชิกมาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทันชนกเคอรี่นะคะ ครูคิดว่าน่าจะแล้วค่ะอีกคนหนึ่งแล้วนะคะนะคะกัลยาณมิตรของครูนะคะ กัลยาณมิตรของครูนะคะนุ่งนภาน้องปูนพูนมีเก็บไข่นะคะ แล้วไปดูนะคะว่าเนี่ยเวลาทำไมนะเวลาน้องทัศนีไปเก็บไข่เนี่ยคนมาช่วยเก็บเยอะเหลือเกินนะคะ ตอนนี้มีเราสามคนนะคะอาเปียกก็ ได้ยินเสียงสะท้อนไหมอากาศเย็นนะคะ พัทลุงน้องไก่อะค่ะมาบอกว่าบางคลิปที่ครูยังไม่ได้ตั้งค่าค่ะเขาก็ยังเขาจะบอกเลยว่าครูขาคลิปนี้ครูยังไม่ได้ตั้งค่า stream นะคะตั้งค่าสร้างรายได้นะคะเขาก็บอกแล้วนะคะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะมาเพิ่มพลังบวกให้ครู ตอนแรกนึกว่าจะไลฟ์โดนไลฟ์คนเดียวแล้วเหมือนวันนั้นค่ะมีค่ะพี่ชื่ออะไรนะ เอ่อณวะอะไรนะ ที่แกใส่แว่นตาโปรไฟล์แกใส่แว่นตาดำๆอ่ะอยู่ในกลุ่มของนั้นครูก็ไปเปิดดูนะคลิปเก่าๆตอนนี้ก็เริ่มดันมาแล้วค่ะน้องภูน ก็เริ่มดันแล้วนะโฆษณาก็เข้าครูเปิดตั้งค่าทำได้เรื่อยๆไม่มีกำหนดอ๋อ น้องภูนไปเปิดการตั้งค่าตั้งโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งก็ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เป็นการเนี่ยบุญมากๆเลยแล้วอีกคนนึงอีกคนนึงเขาก็ผ่านแล้วเหมือนกันเขาไม่เคยมาดูไลฟ์สดกูเลยน้องน้องอันนี้เหมือนกันน้องคุณากรกับอีกคนเนี่ยไม่เคยเข้ามาดูไลฟ์สดกูเลยนะเพื่อนก็แชทแชทโทรมาบอกว่าเนี่ยวงกลมรอบ โปรไฟล์กูเป็นสีเทาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยกูก็อ่า ถ้าภาคกลางก็เรียก ขนำเหมือนกันนะเนาะ เออ นะคะ น่าจะเรียกเหมือนกันนะคะเลยค่ะแล้วก็มาไลฟ์สดนะคะ มาไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงต้องให้ได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้อาเปียกไปชะอวดนะคะไปเป็นกำลังใจให้นะเคลียร์ไปแล้วก็เพิ่มด้วยนะคะเคลียร์หนึ่ง ลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกบวกหนึ่งนะคะน้องวรัตดาอะไรที่ไหนได้เยอะกว่าครูอีกครูยังนึกไม่ออกเลยเนี่ยว่าจะลงคลิปอะไรต่อนะคะ ฝนก็ตกไปไหนก็ไม่ได้นะคะฝนก็ตกอ่าไม่ได้ปฏิบัตินะคะเรื่องการส่งสตอรี่และการมาไลฟ์สดค่ะมาไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเมื่อวาน อืม ได้ขอบคุณมาก เห็นไหมน้องนางอืมใช่จ้านะคะครูก็ เป็นแบบนั้นนะคะนะคะ การที่เราไม่เจอกันบ่อยๆก็เหมือนกับว่า เราก็ไม่ได้คุยกันน้องนางนะคะน้องสร้อยเพชรนะคะ จับมือกัน ไปเรื่อยๆนะคะน้องตะวัน เพราะว่าเมื่อวานอ่ะครูใช้กล้องอ่ะถ่ายในไอ้ไม่ใช่เมื่อวานครูถ่ายรูปเสร็จแล้วครูก็อัพโหลดอัพโหลดนะคะสามครั้งสี่ครั้งลง story นี่ เมื่อวานครูก็ว่าครูลง story แล้วนะ สวัสดีค่ะน้องสดสีสีสร้างอ่าเราเจอกันแล้วเท่าที่ควรเพราะฉะนั้น ต้องไลฟ์หนูก็เพิ่งลงครึ่งชั่วโมงเหมือนกันเออโอเค Hi Miss สีฟ้าอยู่ดีเลยครูส่ง story ไปแค่ ไปแค่ภาพเดียว ปั๊บ แล้วก็ส่งใครที่มีปัญหานะคะใครที่มีปัญหาสวัสดีค่ะน้องณัฐวรรณพรหมเงิน ใครที่มี เอ่อ แต่นะน้องภูนครูเห็นแล้ว คลิปที่มีคุณภาพนะโฆษณาเนี้ยกลัวกลัวจะคันเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ครูบอกเอ้ยไม่ได้นะ ไม่ได้เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วเดินไปอีกนิดเถอะน้องสุวิบิสวัสดีค่ะน้องวรัตดา น้องวรัตดาผ่านแล้วใช่ไหมคะ ยินดีด้วยนะน้องนาง น้องสดสีค่ะน้องสดสีนะคะน้องสดสีเป็นเพื่อนของน้องพูนพูนนะคะ เป็นเพื่อนของน้องพูนพูนแป๊บนึง ตรงนี้มีแต่ยาค่ะ อ่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยฮูด้าเปิดตาก่อนครูไลฟ์สดแค่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆไลฟ์สดแค่สิบนาทีนะคะ วันนี้ก็เต็มที่ค่ะดีค่ะลบสิคะก็ลบเลยนะคะลบออก แล้วก็เครื่องหมายอัศเจรีแล้วก็ วงกลมสีแดงอะที่ที่ story อะก็ด้วยความตกใจ เดี๋ยวลงไลฟ์ครูจะต้องไปจัดการ เอง <laughs> ร้องถูกร้องผิดร้องอะไรก็ว่าไปนะคะแต่เพลงก็เอาเฉพาะเจ็ดวินาทียศ ปุ๊บไม่มีชื่อสมยศอ่ะเออ นายสมแวบออกจากไลฟ์สดครูไปเลยนะแล้วก็ไปหลังบ้านครูเลยแล้วไปดูภาพนิ่งแล้วก็ไปจ๊ะเอ๋เจอพอดีเลยค่ะ อ่าน้องสร้อยเพชรสวัสดีค่ะน้องพูน น้องพูนใจดีนะคะน้องสร้อยเพชรน้องพูนน้องนางเนี่ย เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นต้องไลฟ์หนูก็เพิ่งลงครึ่งชั่วโมงเหมือนกันเออโอเค Hi Miss ฤดูวางไข่อะค่ะไข่จะเต็มท้องเลยนะคะช่วงนั้น สวัสดีค่ะ อาไก่อยู่คนเดียวเหงานะคะวันนี้ต้องมาเปียกก็จอบจอบฟังอยู่นะคะเพราะว่าน่าจะมีธุระนะคะ ฝนคงตกหนักอาบอกว่าไม่ต้องเปิดโทรศัพท์นะมีเก็บไข่นะคะแล้วไปดูนะคะว่าเนี่ยเวลาทำไมนะเวลาน้องทัศนีไปเก็บไข่เนี่ยคนมาช่วยเก็บเยอะเหลือเกินนะคะเออส้มก็มีคุณภาพดีไหมอ่า อาจจะเดินเดินไปชมนานนะคะอาจจะสามนาทีนะคะใจดีค่ะน้องนางนะคะน้องทัศนีค่ะน้องนางเป็นพี่เลี้ยงให้ครูนะคะช่วย ช่วยแบบช่วยทุกคน วันหนึ่งเขาให้ลงกี่ภาพคะ น้อง